ค่ะ สวัสดีนะคะ คุณแม่ สวัสดีคุณแม่ทุกท่านนะคะ กราบขอบพระคุณนะคะ คุณแม่ เทเลย ปู่ไม่ต้องสนใจสองสาว ปู่กินเลยปู่ ปู่ไม่สนใจหรอก ปู่กินอย่างเดียวนะคะ สวัสดีนะคะ <laughs> คุณแม่มันก็จะกลายเป็นปางช้างว้าวุ่นละบัดนี้ <laughs> ทีนี้กลายเป็นว้าวุ่นเลยทีนี้นะคะ คุณแม่ สองสาวเขาไม่ห่วงกินก็ห่วงเล่น เอ็มว่างไว้ขนมจีนอะไรเดี๋ยวทำเรียบร้อยนะคะ วันนี้มีกับข้าวนะคะ มีแกงไก่ ไหนคุณแม่ติ่ง เห็นแต่แม่มิวสวัสดี อ้าว สวัสดีคุณแม่จ๋า สบายดีไหมคะคุณแม่ คุณแม่ติ่งสบายดีไหมคะ ปู่กินไปเลย ปู่ไม่ต้องสนใจสองสาวนะ สองสาวไม่สนใจกินแล้วสองสาว โอ้ เขามีความสุขนะคะ คุณแม่มาอยู่ตรงนี้ดู มีพื้นที่วิ่งเล่น มีพื้นที่ ขอบพระคุณนะคะ คุณแม่ สวัสดีคุณแม่ติ่งนะคะ อ้าว โอ้ ตายแล้ว ก็มีความสุขกันแม่ นี่เนาะนะ ตาใหญ่โดนต่อต่อยละ เนี่ย กระยามา ต่อบอก แล้วไม่กัดช้างเหรอ แม่นก สวัสดีค่ะ ปอปอ เมื่อวานตอนเย็นโอนคะแนน อ๋อ ขอบพระคุณค่ะ แม่นก เข้าแล้วแหละ กราบขอบพระคุณค่ะ คุณแม่ โอ้ ได้ เขามีความสุขนะคะ ก็เจอเพื่อน ลูกสาวเราก็ไม่ค่อยได้เจอเพื่อนไง มีแต่ตื่นเช้ามาก็ไปอยู่ป่า ตอนเย็นก็กลับบ้าน พอมาเจอเพื่อนก็ดีใจกันใหญ่เลย โอ้ เออ <laughs> มีความสุขเขาละนะคะ ปู่ไม่สนใจนะคะ ปู่กินอย่างเดียว สวัสดีทุกท่านนะคะ ปอปอคงดีใจมีเพื่อนแล้ว ใช่นะคะ ปกตินางไม่มีเพื่อนไง นางอยู่แต่บ้านเนาะ ออกมาป่าแล้วกลับเข้าบ้านแค่นั้นวันๆ ชีวิตวันๆ ปองแปง มาเจอเพื่อนดีใจใหญ่เลย ขอบพระคุณคุณแม่นันทิดานะคะ เราต้องส่งออเดอร์เหมือนเดิมนะคะ คุณแม่ เย้ ตายแล้ว สองสาว นี่เนอะ เดี๋ยวเขามีความสุขนะคะ คุณแม่ เขาได้มาอยู่สถานที่แบบ
โอ้ย
ปู่เขาจะไปเอากล้วยนั่นน่ะ เทให้ปู่น่ะ นั่นตายายนะ นั่นเด้เปียด ปู่เขาจะเอากล้วย
เออ จ้างข้ามกระเด็นนะ จ้างตุ้มปืนในพันในเมตรปูเว้ย เป็นคออีกอันตราย
วันที่ ฮะ แม่ แม่น่ะ อาจู ตะโกนน่ะ
เออ คุยในบวยให้หนู
อ้าว แต่มันเตะให้ได้กี่
เออ ไป อย่าเตะ อย่าเตะ เออ เดินไป
ไอ้ยะ ตะโกนน่ะ
ก็ที่บทชิโร่ไปเอาให้หนู
นะ สมพอ โอ้โห ตอนพระอาทิตย์ขึ้นวิวสวยมาก ใช่ค่ะคุณแม่ อันนั้นไปกวนอ่ะ แล้วโทรศัพท์กัน
กินมะม่วงเลย ปูกินมะม่วงเลยจ้ะ แกงกาแฟดิ ยกขา โอ้ย ยก ยก เฮ้ย ตีบอลไป
ฮะ
ให้กับดินเนาะ
เอาคนละคนละ
ตีต่อไป
แม่นบ่
ไอ้ควางให้วะนี่ ควางให้ที่
สวัสดีนะคะ คุณแม่เหมือนช้าง ใช่ค่ะ คุณแม่เหมือนปางช้างอนาคตนะคะ <laughs> สบายดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ปางช้างน้อยๆของเรานะคะ กำลังเริ่มนะคะ
ไปอาจารย์นะ สู้เจ้าบ่รอดฮะ ปะ ของเจ้า
มาเด้อ ท่านไหนจะป้อนเพิ่มเติมนะคะ
เอาเมตตา
ปูกินอ้อยไม่ได้ ปูเอาอ้อยออกว่ะ
ไม่ได้ โอ้ย
ปูกินอ้อยไม่ได้ เดี๋ยวก็ ปูกินอ้อยไม่ได้ เอาอ้อยออก ปา โอเค โอเค ไป ไป
เอ้ย สู้เจ้าสู้พี่อะไรของลุงกันเลย
ก็ออกวะ ไปให้สองสาวนะ
ปะ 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 ปะ
ปูกินไม่ได้ อ้อยเคี้ยวไม่ได้
ปะ ปะ
มาเด้อ ท่านไหนจะป้อนเพิ่มเติมนะคะ
ปะ
ปูก็อยากกินอ้อย กินไม่ได้ ปูเคี้ยวไม่ได้ ไม่ไลฟ์หน้าร้านเหรอคะอ๋อวันนี้พอดีมาตั้งเสาเอกเสาโทนะคะ คุณแม่ ก็เลยมาไลฟ์นอกสถานที่วันนี้ มาไลฟ์ที่นะคะ สร้างบ้านให้ปองแปงนะคะ คุณแม่อยู่ที่ไหนนะคะ อยู่ที่นะคะ ทุ่งนาอันโค้งควาง <laughs> คุณแม่แนนจ๋าวันนี้นะคะ ตั้งเสาเอกเสาโทนะคะ สร้างบ้านแทนป่องแปงนี่นะคะ อยู่กลางทุ่งนาอันโค้งควางเลยนะคะเซเว่นช้างเปิดแล้วเปิดแล้วค่ะคุณแม่ เปิดแล้วค่ะคุณแม่จ๋าวันนี้มาป้อนตรงนี้นะคะ ท่านไหนอยากจะป้อนนะคะ แล้วก็เราก็ไปส่งออเดอร์เหมือนเดิมนะคะ คุณแม่ หลังจากเสร็จพิธีแล้วก็ไปส่งออเดอร์นะคะ ประมาณ 11 โมงเหมือนเดิมเดินปู่ไปหาสองสาวแล้วปู่เดินไปหาสองสาวแล้ว อนาคตจะเป็นปางเล็ก ๆ นะคะ คุณแม่ คุณแม่มาก็จะชวนคุณแม่ทำกิจกรรมนะคะ เก็บคลี่ช้าง <laughs> ไปตัดหญ้ามาให้ช้างอะไรอย่างนี้เนาะทำกิจกรรม อนาคต อนาคต วันนี้ตั้งเสาก่อนนะคะคุณแม่ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ อู่นะคะสวัสดีคุณพ่อคุณแม่จ๋าทุกท่านนะคะ เข้ามาพูดคุยได้นะคะป้อนอาหารช้างได้นะคะ ตรงนี้มีอยู่3เชือกนะคะ ตอนนี้ป้อนได้นะคะ คุณแม่จ๋ามีป๋องแปงมีปูนะคะ มีกั่นเกรานะคะ ตรงนี้แก๊งนู้น <laughs> แก๊งนู้นเขาเจอกันแม่ป๋องแปงเขาไม่เคยมีเพื่อนเนี่ยอยู่แต่บ้านเนาะอยู่แต่บ้านแล้วมาเจอเพื่อนดีใจเล่นกันใหญ่เลยมีความสุขนะสองสาวแม่สองสาวก็ดีใจนะคะ มีเพื่อนละลูกสาวเรานี่แหละดีใจมีเพื่อนอะแอมอะแอมปูอะแอมอะแอม <laughs> อะปู่จะจิกแล้วของในรถแล้วปู่ <laughs> เดินด้านไหนจะป้อนเพิ่มเติมนะคะ มีอยู่3เชือกนะคะ ตรงนี้ ปู่นะคะ ปู่มือยาวๆแล้วข้าวต้มก็มีนะคะในเข่งนั่นน่ะอะแอมอะแอมปู่จะกินอะไร ปู่อยากกินอะไรปู่อยากกินสับปะรดนะคะ สับปะรดก็มีนะคะ ถุงละ100เป็นสับปะรดลูกเล็ก ๆ นะคะ คุณแม่วันนี้ มีสับปะรดมีแคนตาลูปนะคะ มีเยอะมีหญ้านะคะ ตอนนี้มองไปถึงร้านก๋วยเตี๋ยวกาแฟร้านผลไม้ช้างมียืนเล่นคอยผลไม้แล้วนะเนี่ย <laughs> ใช่ไหมแม่ เล่นกันหางชี้เลยใช่แล้วสามสองสาวหนูเขาดีใจนะคะมีเพื่อน <coughs> เขาดีใจมีเพื่อนเล่นนะคะ
เอ้ยสวัสดีครับ
โอ้ยนะคะ หายหน้าหายตาไปหลายปีเลยเนาะ จีน่ะ
เที่ยงแล้วล่ะ
อ๋อจีน่ะโอเค ป้อนปู่เดี๋ยวจะปู่อีกถุงหนึ่งก่อนปู่จะเพิ่งไป
จ้าจ้า
ปู่จะไปงานบ้านศาลาก่อนอะป้อนปู่ถุงหนึ่ง
สาธุบุญด้วยเด้อคุณแม่เด้อครับขอให้เจริญรุ่งเรืองเฮงๆนะครับ
คุณแม่พระพายนะคะ
มีแต่โชคมีชัยนะครับทำอะไรก็ให้เฮงๆนะครับ ปู่อยากกินไหมเอ้า